รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ฮ่าฮ่า หากท่านใดนะครับยังไม่แน่ใจว่าตัวท่านเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่หรือว่ากลัวว่าจะฟังดวงแล้วผิดลัคนาราศีติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงนะครับโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอท โหราโหรายี่สิบสี่ ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ ฮ่าฮ่า ชาวลัคนาราศีตุล ทุกท่านครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้นับตั้งแต่วันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม เรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่หก กันยายน สัปดาห์หน้านี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสัปดาห์แห่งความจุกจิกยุ่งยากใจทีเดียวสำหรับชาวลัคนาราศีตุล ดวงชะตาของคุณนั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยดาวเจ้าเรือนของคุณคือดาวศุกร์เนี่ยไปเป็นราชาโชคแล้วก็ไปลอยอยู่ในภพการงาน จริงๆมองเผินๆเนี่ยมันก็ดีนะครับ นะครับถือว่าอำนาจวาสนาดีนะครับมีโชคดีโชคลาภเสมอ แต่ดาวพุธได้โคจรเข้าอยู่ในเรือนวินาศของคุณเองเป็นที่เรียบร้อย ส่วนมฤตยูกับอังคารนั้นนะครับมันก็เล็งลัคนาของคุณอยู่แต่เดิม เสาร์กับพฤหัสก็โยกหน้าลัคนาของคุณแต่เดิม สรุปนะครับความรวมตรงนี้ก็คือสัปดาห์หน้านี้คุณจะมีความจุกจิกใจเกี่ยวเรื่องของงานลูกน้องบริวารจะนำความจุกจิกยุ่งยากปัญหาวุ่นวายมาให้ นะครับจุกจิกยุ่งยากปัญหาวุ่นวาย นะครับวันจันทร์กับวันอังคารเป็นวันที่โคตรจะหงุดหงิดเลย จันทร์กับอังคารจันทร์ที่สามสิบเอ็ดอังคารที่หนึ่งนี่โคตรจะหงุดหงิดเลยสำหรับชาวลัคนาตุล อีกวันหนึ่งคือวันพฤหัสนะครับพฤหัสที่สามต้องระวังเรื่องเงิน ระวังเรื่องเงินรายจ่ายหรือว่าจะมีเรื่องขัดแย้งทะเลาะไม่ลงรอยกับใครสักคนหนึ่งในเรื่องของผลประโยชน์หรือการเงิน ต่อมาถึงวันเสาร์ที่ห้าและวันอาทิตย์ที่หกกันยายนก็ยังเป็นวันที่เหน็ดเหนื่อยและมีอุปสรรคค่อนข้างมาก สรุปความรวมเลยอาทิตย์หน้านี้แม่งเอ้ยของชาวลัคนาตุลนี่ผมว่านะ อย่าไปทำอะไรที่แบบไปซีเรียสกับมันมากเลยนะเพราะว่าดูแล้วมันค่อนข้างที่จะติดขัดอ่ะ อุ้ย นะครับค่อนข้างที่จะติดขัดนะครับ อย่าไปตั้งหวังอะไรมากเพราะเดี๋ยวมันจะรู้สึกเฟล นะครับทำอะไรก็ทำไปอย่าไปต้องไม่ต้องไปตั้งหวังว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเฟลและเสียความรู้สึกกันเปล่าๆนี่คือชาวลัคนาราศีตุลในสัปดาห์หน้านี้ อีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของความรักสัปดาห์หน้านี้ความรักก็ไม่ดีด้วยนะ โดยเฉพาะในช่วงวันพุธที่สอง กันยายนและวันศุกร์ วันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่สี่กันยายน ใครที่กำลังจีบหรือว่าเพิ่งจีบกันแล้วยังไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนเผลอๆฝ่ายตรงข้ามจะแสดงบทบาทอะไรสักอย่างหนึ่งอิทธิฤทธิ์อะไรสักอย่างหนึ่งให้เราแม่งจุกจิกใจนะครับ หรือบางทีมันอยากจู่ๆมันมาบอกเลิกกับเราหรือมันทำท่าไหนๆเราอย่างเงี้ย กวนตีนอ่ะเออทำให้เรารู้สึกหงุดหงิดอ่ะ นะในสัปดาห์หน้านี้นะครับ
ซื้อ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 
<laughs> นะครับ หรือใครที่มีแฟนอยู่แล้วนะมีแฟนมีคู่อยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้ เป็นสัปดาห์ที่จะมีเรื่องจุกจิกและหงุดหงิดใจมีเรื่องจับผิดมีเรื่องทะเลาะ นะครับมีเรื่องให้หงุดหงิดไม่พอใจกันก็ขอให้อดทนนะชาวตุลทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ <laughs> ฮ่าฮ่า ครับสำหรับท่านที่ติดต่อสอบถามมานะครับว่าถ้าต้องการอยากจะขอคำปรึกษาเป็นการส่วนตัวกับซินแสหมิงไม่ว่าจะเป็นศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยที่อยู่อาศัยออฟฟิศอาคารร้านค้าต่างๆรวมไปถึงการขอคำปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของโชคชะตาเกี่ยวกับศาสตร์แห่งโหงวเฮ้งท่านสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  นะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่แอดมินเขาจะแจ้งรายละเอียดให้กับท่านได้ทราบนะครับและสำหรับเรื่องของคอร์สที่จะเปิดอบรมในครั้งต่อๆไปก็สามารถสอบถามได้ทางไลน์นี้เช่นกันขอให้ทุกท่านนะครับประสบกับความสำเร็จโชคดีเงินทองไหลเข้าบัญชีทุกวันขอบคุณครับ